สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ
คนเดียวที่ยังยืนนิ่งอยู่ ของทีมโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราคือเมืองหงเฉิน นางยืนอยู่ด้านหลังมายุนหลงราวกับไม่มีตัวตนอยู่เลย เซียวหงเฉินรีบวิ่งไปหามายุนหลงแล้วยัดอะไรบางอย่างที่ทั้งกลมและขาว และนุ่มลงไปในปากของมายุนหลงส่วนอีกฝ่ายก็เคี้ยวอย่างไม่ลังเล ขนมปังนึ่ง เซียวหงเฉินเป็นวิญญาจารย์ประเภทอาหารไม่ต้องสงสัยเลยว่าขนมปังนึ่งที่เขายัดใส่ปากของมายุนหลงนั้น ทำหน้าที่ขยายพลังวิญญาณของเขา เขาหยั่งรากลงกับพื้นทันที ที่เขายัดขนมปังนึ่งใส่ปากของมายุนหลงเสร็จ มีขนมปังนึ่งอยู่ในปากของเขาเช่นกันในขณะที่เสียงโลหะกระทบกันดังออกมาจากร่างของเขา ปากกระบอกปืนแปดสิบเอ็ดกระบอกปรากฏขึ้นทีละกระบอก และแท่นวงกลมหมุนอยู่ด้านล่างเขาขณะที่เขาหันไปทางมาเซลเทา และล็อกเป้าหมายของเขา นี่คือกลยุทธ์การต่อสู้ ของอาวุธวิญญาณป้อมปราการ พลังวิญญาณเริ่มควบแน่นในช่องปืนใหญ่สีดำแล้ว เซียวหงเฉินเป็นวิญญาจารย์ประเภทอาหารและเขาก็สามารถรักษากลยุทธ์อาวุธวิญญาณป้อมปราการได้นานจนกว่าวิญญาจารย์ทั่วไป มาเซียวเถาอยู่ในมุมหนึ่ง เมื่อนางเคลื่อนย้ายไปยังจุดที่อยู่ถัดจากสุยซานซือ ในขณะนี้นางอยู่ภายใต้แรงกดดันจากคนสี่คนและสัตว์วิญญาณ และนางไม่มีความหวังที่จะหลีกเลี่ยงการโจมตีนี้ กลยุทธ์ของฝ่ายตรงข้ามของนางเห็นได้ชัดพวกเขาต้องการลบล้างความแข็งแกร่ง ของหัวหน้าทีมของซือไหลเคอร์ก่อนที่พวกเขาจะกำหนดเป้าหมายไปที่คนอื่น ในขณะที่มาเซียวเทากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายสถานการณ์ในอีกด้านหนึ่งก็เริ่มเปลี่ยนไปอย่างมากเช่นกัน ใบหน้าของเซลหงเฉินเต็มไปด้วยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ เมื่อปืนใหญ่วิญญาณทั้งหมดของเขาถูกล็อกเป้าหมายฉุยซานสือได้เปลี่ยนตำแหน่งเขาด้วยเคล็ดวิชาเฉวียนอูสลับตำแหน่งแต่มันกลับทำให้เขาได้รับชื่อเสียงและเกียรติยศแทนที่จะช่วยเหลือทีมของเขา เขายังมีความคิดว่า เขาจะกลายเป็นฮีโร่ของสถาบันตัวเองได้ถ้าเขาสามารถกำจัดสมาชิกของโรงเรียนทั้งห้าคนด้วยการโจมตีครั้งยิ่งใหญ่ของเขาเขาจะกลายเป็นฮีโร่ของชาติ มันแย่เกินไปสำหรับสาวงามตัวน้อยคนนี้ อย่างไรก็ตาม รอยยิ้มบนใบหน้าของเขาถูกแทนที่อย่างรวดเร็ว ด้วยหมอกควันแห่งความกลัว เหตุผลก็เพราะว่าวงกลมแสงสีทองพุ่งออกมาราวกับว่ากำลังขับเคลื่อน หลังจากที่มันสกัดกั้นปืนใหญ่วิญญาณทั้งหนึ่งร้อยแปดกระบอกของเขา และมาถึงตรงหน้าของเขาแล้ว ต่อจากนั้นเขารู้สึกราวกับว่าปืนใหญ่วิญญาณบนร่างกายของเขาหนักขึ้นสิบเท่า ราวกับว่าพวกมันกำลังจะลากร่างกายของเขาลงสู่ขุมนรก เขากลัวว่าน้ำหนักที่น่าสะพรึงกลัวนี้จะฉีกร่างกายของเขาออก แม้ว่าเขาจะมีความสามารถในการควบคุมโลหะ แต่ร่างกายของเขาก็ยังคงเป็นคนที่ยึดทุกอย่างไว้ได้ และนั่นก็คือเนื้อ เขาตัดการเชื่อมต่อกับปืนใหญ่วิญญาณของเขาเกือบจะในทันที และปล่อยให้ปืนใหญ่วิญญาณหลายสิบกระบอกตกลงสู่พื้น เงาสีทองพุ่งมาอยู่ถัดจากเขาในพริบตา และเตะเขาที่หน้าอก แสงสีทองอารามค่อยๆจางลง เซียวหงเฉินมองเห็นชัดเจนว่า ใครคือคนที่เตะหน้าอกตนเมื่อครู่ ความงามไร้ที่เปรียบของเสน่ห์ที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดใจนั่นนั่นไม่ใช่หรือ อะไรกัน ดวงตาของเซียวหงเฉินเบิกกว้าง ไม่อยากเชื่อว่าเด็กสาวท่าทางอ่อนโยน ที่มีวงแหวนวิญญาณสี่วงจะทำการหยุดปืนใหญ่วิญญาณ ทั้งหนึ่งร้อยแปดกระบอกของตนได้ อยากจะอุทานว่า นี่เป็นเรื่องจริงหรือ ลูกเตะของเจียงนานๆหนักหน่วงมาก และกระแทกเขาจนล้มลง พลังวิญญาณของเซียวหงเฉินถูกใช้ไปอย่างหนักหน่วง และดูเหมือนว่าน้ำหนักตัวของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ซึ่งหมายความว่าเขาไม่สามารถหลบการโจมตีนี้ได้ เจียงนานนานกระโดดขึ้นทันที ที่ลูกเตะของนางตกลงบนเป้าหมาย ก่อนที่นางจะดึงคอของเขาไว้ ระหว่างขาของนาง ก่อนที่เซียวหงเฉินจะดิ้นรนหรือโต้ตอบได้ทัน เขารู้สึกว่าน้ำหนักตัวของเขาลดลงหลายเท่า จากความหนาแน่นก่อนหน้านี้ และมีแรงเคลื่อนจากคอของเขา ในขณะที่เขาถูกโยนลงไปในเมฆ จากนั้นเขาก็เห็นคมกระบี่ที่เปล่งแสงสีทอง เป็นของจักรพรรดิวิญญาณพยัคฆ์ขาว ตายเยาเหิง และคมกระบี่ก็คือกรงเล็บเสือสีทองสองประกาย เซียวหงเฉินต้องการสาปแช่ง และพูดคำสาปแช่งออกมา เขาต้องการสาปแช่งสมาชิก ของซือไลเคอร์ ทำไมพวกเขาถึงทำตัวเช่นนี้ พวกเขายังเป็นคนอยู่หรือเปล่า สิ่งที่เขาไม่เห็นคือเจียงนานนานกระอักเลือด และล้มลงทันทีที่นางโยนเขาออกไป เจียงนานนานไม่ได้มีความเร็วมากนักในการแข่งขันฤดูกาลนี้ อย่างไรก็ตาม นั่นหมายความว่านางไม่ได้แข็งแกร่ง ไม่ นางเป็นเพียงแค่คนธรรมดา นางได้รับเลือกจากผู้อาวุโสเฉียน ให้เป็นหนึ่งในสมาชิกสำรองของทีม และมีสถานะเดียวกับชุยซานซือ เป็นเพราะนางน่ารักหรือเปล่า เราควรดูทักษะวิญญาณทั้งสี่ของนาง ทักษะวิญญาณทั้งสี่ของเจียงนานนานคือ เอวคันศรสลาตัน ควบคุมแรงโน้มถ่วง เคลื่อนที่พริบตา และกายสุวรรณไร้พ่าย เอวคันศรสลาตัน เป็นทักษะวิญญาณที่ค่อนข้างธรรมดา แต่ทักษะวิญญาณที่เหลืออีกสามทักษะนั้น เทียบได้กับทักษะเปลี่ยนมิติใต้พิภพ และสามารถล้างผลลัพธ์มหัศจรรย์เมื่อใช้อย่างเหมาะสม กายสุวรรณไร้พ่าย กายสุวรรณไร้พ่ายเกี่ยวกับอะไร เสี่ยวอู่จากเจ็ดประหลาดแห่งซือไหลเคอร์รุ่นแรก เคยใช้ทักษะวิญญาณนี้มาก่อน วิญญาณยุทธของเจียงนานนานก็คล้ายกับนาง และแม้แต่ทักษะวิญญาณบางอย่างของนางก็ไม่ต่างกัน ม่านป้องกันที่ใช้โดยวิศวกรวิญญาณถูกสร้างขึ้นหลังจากพวกเขาได้แรงบันดาลใจจากทักษะวิญญาณที่หายากและทรงพลังนี้ กายสุวรรณไร้พ่าย ความสามารถในการป้องกันของกายสุวรรณไร้พ่าย เป็นรูปแบบการป้องกันขั้นสูงสุด ไม่มีใครสามารถทำลายผ่านร่างทองคำที่อยู่ยงคงกระพันได้ ในระหว่างการใช้งาน เว้นแต่พวกเขาจะมีพลังศักดิ์สิทธิ์ เจียงหนานหนานใช้กายสุวรรณไร้พ่าย ป้องกันการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของเซี่ยวหงเฉิน จากนั้นนางก็ใช้เคลื่อนที่พริบตา และใช้ควบคุมแรงโน้มถ่วง และปลดปล่อยแรงกดดันหลายด้านใส่เขา และในที่สุดนางก็ใช้เอวคันศรสลาตันเหวี่ยงเขาออกไป ความไม่เชื่อและความงุนงงของเซี่ยวหงเฉิน เกิดจากการผสมผสานของทักษะวิญญาณทั้งสี่นี้ เจียงหนานนานอาเจียนเป็นเลือด และล้มลงกับพื้นขณะที่นางพยายามรักษา ขณะที่นางพยายามรักษากายสุวรรณไร้พ่ายให้ได้อีกสักพัก ซึ่งทำให้ร่างกายของนางได้รับบาดเจ็บอย่างหนัก นางไม่มีศักยภาพที่น่าทึ่งเท่าเป้ยเป้ยหรือชุยซานซือ อย่างไรก็ตาม นางมีทักษะที่ทรงพลังมากพอ นางเป็นนักสู้ระยะประชิดอันดับหนึ่ง ในทีมของซือไหลเคอร์ภายใต้สถานการณ์เฉพาะ และเป็นนางเองที่ทำให้โอกาสนี้มาถึง ตัวของใต้เย่าเหิง ใบมีดแพรวๆสองประกายสีที่น่าสะพรึงกลัว ในขณะที่ทักษะวิญญาณที่หกของจักรพรรดิวิญญาณพยัคฆ์ขาว พลังทำลายล้างพยัคฆ์ขาว ปรากฏขึ้นในพริบตา พยัคฆ์ขาวสังหารสิ้น ปรากฏในพริบตา ผู้ตัดสินการแข่งขันพรหมยุทธ์เพื่อนสวรรค์ ปรากฏตัวถัดจากพวกเขาทั้งสองในพริบตา แต่ลังเลอยู่ชั่วขณะ เนื่องจากเขาไม่แน่ใจ ว่าเขาควรจะยุ่งหรือไม่ ในท้ายที่สุดนี่คือ รอบชิงชนะเลิศของการแข่งขัน และการแทรกแซงของเขา มีแนวโน้มที่จะส่งผลต่อการแข่งขัน อย่างไรก็ตาม มีใครบางคนเสียชีวิตไปแล้ว และถ้าคนอื่นต้องพบกับความตายที่โชคร้ายของเขาหรือนาง จะมีแรงกดดันต่อเขา ในฐานะผู้ตัดสินอย่างมาก สมาชิกในทีมจากโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณ และสื่อไหลเคอร์ทุกคน สามารถอธิบายได้ว่าเป็นอัจฉริยะที่ไม่ธรรมดา การโจมตีของต้าเย่าเหิงพุ่งลงมา ในช่วงเวลาแห่งความลังเล จะไม่ให้ต้าเย่าเหิงรู้สึกท้อแท้ได้อย่างไร การแข่งขันรอบสำคัญได้ผ่านไปแล้วสองรอบ จู่ๆหัวอีเฮาและหวังตงก็ระเบิดตัวเองออกมา จนทำให้สถานการณ์พลิกผันไป เจียงหนานหนานได้ปรากฏตัวต่อหน้าเขา ภายในเสี้ยววินาที ในการแข่งขันครั้งนี้ และสกัดกั้นการโจมตีที่รุนแรงของคู่ต่อสู้เอาไว้ได้ นอกจากนี้ ทั้งพ่อและจักรพรรดิต่างก็เฝ้ามองดูเขาจากบนกำแพงเมือง ซึ่งนี่คือรอบชิงชนะเลิศ เขาเป็นจักรพรรดิวิญญาณ จึงทำให้บรรพชนวิญญาณ ก้าวมาอยู่เบื้องหน้า และเขาก็รู้สึกอึดอัดใจอย่างมาก ที่เจียงนานนานรู้สึกได้ จึงไม่ควรพูดถึงเรื่องนี้ แต่เขาก็รู้ดีว่าหากไม่ใช่เพราะเจียงนานนาน เขาอาจจะต้องบาดเจ็บสาหัสอย่างแน่นอน เขากลืนสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด และนี่คือเหตุผลว่าทำไม พยัคฆ์ขาวของเขาจึงเป็นความพยายามที่ดีที่สุดของเขา ผู้ตัดสินอยู่ที่นั่น และเขาไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่า เขาอาจจะลงเอยด้วยการฆ่าคู่ต่อสู้ของเขา วงแหวนวิญญาณวงที่ห้าของเซียวหงเฉิน เปล่งประกายขึ้นทันที ที่ทักษะวิญญาณที่น่ากลัวของเซียวหงเฉินกำลังจะโจมตีเขา เมื่อมาถึงจุดนี้ เขาไม่กล้าใช้ ปราการป้องกันที่ใช้งานได้จริงมากกว่า เกราะป้องกันแล้ว เพราะเขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า เขายังไม่สามารถใช้ปราการป้องกันได้อีกต่อไป แม้ว่าเขาจะใช้พลังวิญญาณที่เหลืออยู่จนหมดก็ตาม ดังนั้นแม้ในฐานะวิศวกรวิญญาณ เขาก็ยังคงหันไปใช้ทักษะวิญญาณในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ กรงเล็บของพยัคฆ์ขาวสะบัดวูบ ร่างของเซียวหงเฉินเหมือนจะหลอมละลายในพริบตา กลายเป็นวัตถุสีทองเข้ม ก่อนจะร่วงหล่นกับพื้น พลังทำลายล้างของพยัคฆ์ขาว ก็ตกลงบนของเหลวทรงกลมนี้ทันที การโจมตีของต้าเยาเหิงนั้นทรงพลังมาก พลังทำลายล้างที่บ้าคลั่งของเขา พุ่งขึ้นถึงระดับสูงสุด เท่าที่จะเป็นไปได้ ในทันที ของเหลวที่เซี่ยวหงเฉินเคยเปลี่ยนร่าง ก็ถูกเฉือนเป็นชิ้นๆ และระเบิดไปทุกทิศทางราวกับผงละเอียด อย่างไรก็ตาม เมื่อของเหลวสัมผัสพื้นดิน มันก็กระจายไปทุกทิศทางด้วยความเร็วที่น่าประหลาดใจ และของเหลวสีทองเข้มก็ดูร้อนเล็กน้อย เมื่อมันออกมาจากคุกสายฟ้า พี่ชาย เมืองหงเฉินกรีดร้องด้วยความตกใจ และในที่สุดนางก็เคลื่อนไหว หลังจากกั้นตัวเองไว้ตั้งแต่เริ่มต้น นางรีบวิ่งไปหาของเหลวสีทองเข้มที่ไหลออกมา ของเหลวเริ่มจับตัวเป็นของแข็ง และเมื่อเซียวหงเฉินปรากฏตัวต่อหน้าทุกคนอีกครั้ง ร่างทั้งร่างของเขาเต็มไปด้วยบาดแผล และมีแผลผุพองอยู่ทั่ว เขาไอออกมาเป็นเลือด และทรุดตัวลงกับอ้อมแขนของเมิ่งหงเฉิน เขายังคงมีสติ และพึมพำออกมา โชคร้ายจริงๆ ข้าได้รับบาดเจ็บสาหัสมาก ทักษะจิตวิญญาณที่เซี่ยวหงเฉินใช้ ในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดคือ ทักษะหวยหาทองคำ มันเป็นทักษะวิญญาณหมื่นปีที่ทรงพลังมาก และหอหมิงเต๋ออันทรงเกียรติ ต้องส่งวิศวกรวิญญาณระดับแปดสามคน มาจัดการสัตว์วิญญาณหมื่นปีให้เสร็จ เพื่อวิชานี้ จากนั้นพวกเขาก็ใช้ยาพิเศษ เพื่อขยายร่างกายของเซี่ยวหงเฉิน เพื่อให้การดูดกลืนนั้นสำเร็จ และเพื่อให้เขามีทักษะวิญญาณที่น่าประทับใจของสัตว์วิญญาณหมื่นปี เซียวหงเฉินสามารถทำให้ตัวเองกลายเป็นของเหลวได้ในพริบตา และเปลี่ยนทั้งร่างของเขาให้กลายเป็นโลหะเหลว ด้วยทักษะเกราะทองคำทำให้เขาสามารถสลายการโจมตีทางกายภาพได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับพลังวิญญาณของเขายังอยู่ในระดับต่ำอยู่ การควบคุมวิชานี้ของเขาจึงไม่ราบรื่นพอ ไม่อย่างนั้นหากใช้ทักษะวิชาเกราะทองคำก็คงจะน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม เขาจึงใช้เกราะทองคำเพื่อหลบหนีความตาย อย่างไรก็ตาม พลังทำลายล้างของพยัคฆ์ขาวนั้นโหดร้ายเกินไป โลหะเป็นตัวนำไฟฟ้า และคุณสมบัตินี้ทำให้เขาเจ็บปวดอย่างเหลือทนไปทั่วร่างกาย ในขณะที่เขาหนีออกจากคุกแห่งสายฟ้า และเขาก็คุก และเขาก็สูญเสียความสามารถในการต่อสู้แบบกลุ่มนี้ เขาไม่คาดคิดว่าจะลงเอยเช่นนี้ ในตอนแรกที่เขาปรากฏตัว แม้แต่ผมของเขาก็ไม่เกรียม มันไม่ใช่อะไรที่สบายเลย ในขณะที่เซียวหงเฉินได้รับบาดเจ็บสาหัส มาเซียวเถาได้ทำการตัดสินใจอย่างไม่คาดคิด ในอีกด้านหนึ่ง หัวหน้าทีมของโรงเรียนซือไลเคอร์ เลือกที่จะเป็นฝ่ายรุก แทนที่จะป้องกันตัวเอง ภายใต้การโจมตีของฝ่ายตรงข้าม นางบินถอยหลังไปราวกับสายฟ้า ขณะที่ยกแขนขวาขึ้น และลูกบอลไฟสีแดงเข้มก็รวมตัวกัน และเปลี่ยนเป็นพญาหงส์เพลิงอสูร ก่อนที่มันจะพุ่งออกไป ในเวลาเดียวกัน นางก็กระโดดลงจากเวทีการแข่งขัน ในช่วงเวลาที่เหมาะสม เป้าหมายของพญาหงส์เพลิงอสูร ไม่ใช่ลิงยักษ์ และไม่ใช่มายุนลงที่แข็งแกร่งที่สุด ความเร็วของพญาหงส์เพลิงอสูรไม่ได้เร็วมากนัก แต่ไข่มุกสายฟ้าของพญาหงส์เพลิงอสูรหายไป ในขณะที่พญาหงส์เพลิงอสูรปะทะกับพวกมันอย่างน่าประหลาด เมื่อพญาหงส์เพลิงอสูรปะทะกับลูกบอลโลหะของเฉินเฟย พวกมันก็สลายไปในความว่างเปล่าเช่นกัน และอาวุธวิญญาณเหล่านี้ก็ไม่สามารถปลดปล่อยศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ก่อนที่พวกมันจะกลายเป็นไอ กลิ่นอายของพญาหงส์เพลิงอสูรนั้นน่ากลัวเหลือเกิน และเป้าหมายแรกของมันคือ เฉินเฟย เฉินเฟยเริ่มโจมตีและยืนอยู่ถัดจากลิงปีศาจกระหายเลือด และเขาไม่เคยคิดว่ามาเซียวเทาจะตามเขาไป ร่างกายของเขาสั่นไหวในขณะที่เขาพยายามหลบหนีการโจมตีของพญาหงส์เพลิงอสูร พื้นผิวของพญาหงส์เพลิงอสูรนั้นไม่ได้ใหญ่มาก และมันก็ไม่ได้รวดเร็ว จากมุมมองของเขา ความเร็วของนกสายฟ้าของเขาไม่ใช่สิ่งที่สามารถคุกคามพญาหงส์เพลิงอสูรได้ น่าเสียดายที่การตัดสินใจของเขาผิดพลาด พญาหงส์เพลิงอสูรตัวใหญ่ก็ไม่ได้รวดเร็วเช่นกัน แต่ขณะที่เฉินเฟยกำลังหลบเลี่ยง เปลวไฟสีดำที่ร้อนระอุก็ระเบิดออกมา การขยายตัวนี้เร็วเกินไป และรวดเร็วเกินกว่าที่จะสังเกตได้ด้วยตาเปล่า ร่างกายของเฉินเฟยถูกกลืนหายไปอย่างรวดเร็ว ภายในการขยายตัวอย่างกระทันหันนี้ ไม่ใช่สมาชิกทุกคนจากโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณที่มีสถานะพอที่จะใช้อาวุธวิญญาณอัตโนมัติ เช่นปราการป้องกันได้ ทรัพยากรที่จำเป็นในการสร้างอาวุธวิญญาณนั้นยอดเยี่ยมเกินไป ถึงแม้ว่าเฉินเฟยจะมีเกราะป้องกันอยู่ แต่เกราะป้องกันนั้นเป็นเพียงอาวุธวิญญาณแบบใช้ครั้งเดียว และมันมีค่ามากเกินไป เขามั่นใจว่าเขาสามารถหลบเลี่ยงการโจมตีนี้ได้ และต้องการจะเก็บมันไว้ใช้ในอนาคต ดังนั้นเขาจึงไม่ได้ปลดปล่อยพลังของมันออกมา อย่างไรก็ตาม เมื่อเขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ มันก็สายเกินไปแล้ว มายุนหลงอุทาน หยุดการแข่งขัน ถ้าหากพรหมยุทธ์เพื่อนสวรรค์ให้ความสนใจกับพวกเขา เขาคงจะยื่นมือออกไปได้ทันเวลา แต่ช่างน่าเสียดายที่พรหมยุทธ์เพื่อนสวรรค์ถูกดึงดูดด้วยการโจมตีของต้าเย่าเหิงและเซียวหงเฉิน เมื่อเขาได้ยินเสียงของมายุนหลงและต้องการจะเคลื่อนไหว มันก็สายเกินไปแล้ว เสียงแหลมของพญาหงส์เพลิงอสูรดังขึ้น พร้อมกับร่างกายที่รวดเร็วของเฉินเฟย ที่แทบจะถูกเพลิงสีดำทำลาย จากนั้นเพลิงสีดำก็พุ่งตรงไปยังมิคาเอลอย่างรวดเร็ว ร่างของเฉินเฟยยังคงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า แต่ครึ่งหนึ่งของร่างกายของเขาหายไป และศพของเขาก็ตกลงไปบนเวที มิคาเอลไม่กล้าที่จะออมมืออีกต่อไป เขาได้เห็นโศกนาฏกรรมของเฉินเฟย เขาได้ขว้างม่านป้องกันออกไปในทันที และพยายามที่จะป้องกันการโจมตีของพญาหงส์เพลิงอสูร สิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือพญาหงส์เพลิงอสูรได้หักเลี้ยว และในที่สุดมันก็พุ่งตรงมาหามายุนหลง ดวงตาของมายุนหลงแดงก่ำจากความโกรธและความเกลียดชังของเขา แต่เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องใช้เกราะป้องกันของตัวเอง แม้ว่าเขาจะเป็นจักรพรรดิวิญญาณ แต่เขาก็รู้ว่าไม่มีอาวุธวิญญาณอื่นใด ในคลังแสงของเขา นอกเหนือจากเกราะป้องกันที่ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของมาเซลเทาได้ ตูม เปลวไฟสีแดงที่ปะทุขึ้นบนท้องฟ้า และเมฆรูปเห็ดสีแดงเข้มก็พุ่งขึ้นไปในอากาศจากการปะทะกัน ในตอนแรกมิคาเอลรู้สึกว่าการใช้ม่านป้องกันไร้เทียมทานของเขาสูญเปล่า เมื่อได้เห็นพญาหงส์เพลิงอสูรหนีไป แต่เขารู้ว่าเขาโชคดีที่แม้แต่ผลพวงจากการระเบิดของพญาหงส์เพลิงยังทำให้พื้นผิวเวทีกลายเป็นลาวาที่หลอมเหลว ทีมของโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณได้จัดเตรียมคนสี่คนเพื่อปิดล้อมนาง ในเวลาเดียวกัน อย่างไรก็ตาม เพลิงระเบิดของมาเซลเทายังคงมากเกินไปที่พวกเขาจะรับมือได้ หลินซีและเฉินเฟยเสียชีวิตในการต่อสู้ในขณะที่ปราการที่อยู่ยงคงกระพันของมายุนหลง และมิคาเอลก็ไม่ทำงานอีกต่อไป แม้ว่าพวกเขาจะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราแต่พวกเขาทั้งหมดก็มีปราการอยู่ยงคงกระพันเพียงอันเดียวเนื่องจากมูลค่าของอุปกรณ์ชิ้นนี้สูงเกินไป หมาเสี่ยวเทากระโดดลงจากเวทีและนี่หมายความว่านางไม่สามารถมีส่วนร่วมในการต่อสู้อีกต่อไป แต่ก็หมายความว่านางสามารถสงวนพละกำลังของนางไว้ได้และไม่ได้รับบาดเจ็บ หมาเสี่ยวเถาไม่ได้เหลือบมองกลับไปที่เวทีเพื่อดูผลที่ตามมาขณะที่นางกระโดดออกไป นางจับซิวซานซือและกลับไปที่พื้นที่รับรองอย่างรวดเร็ว หัวอีเฮากระโดดขึ้นจากที่นั่งของเขาและมอบที่นั่งให้นางทันทีที่นั่งของนางกลายเป็นไอ ทันทีที่มาเซียวเทานั่งลงและหวังเหวียนก็รีบขยับตัวไปด้านข้างอย่างหวาดกลัวดูเหมือนว่าใครก็ตามที่แตะต้องจักรพรรดิวิญญาณพญาหงส์นี้จะต้องถูกจัดการ ถ้าหากสามารถใช้อธิบายการต่อสู้นี้ได้งั้นหายนะก็น่าจะสมบูรณ์แบบ มีเพียงรอบคัดออกในฤดูกาลนี้ที่มีผู้เสียชีวิตในการประลองวิญญาณโรงเรียนระดับสูงทั่วทั้งอาณาจักรมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสในรอบต่อมาแต่ไม่มีผู้เสียชีวิต ภายใต้สายตาของผู้ตัดสินแต่มีผู้เข้าร่วมจากทีมโรงเรียนวิศวกรรมวิญญาณแห่งราชวงศ์สุริยันจันทราเสียชีวิตในการต่อสู้ในระหว่างการต่อสู้ในวันนี้แม้ว่ามันจะถูกตัดสินโดยราชทินานามพรหมยุทธ์ สถานการณ์ของลินซียังถือได้ว่าเป็นอุบัติเหตุแต่ราชทินานามพรหมยุทธ์ไม่สามารถช่วยเฉินเฟยได้ทันเวลาความรุนแรงของการต่อสู้ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายนั้นดุร้ายเพียงใด ในการโจมตีของพวกเขา หมาเสี่ยวเถาโยนสุยซานซือออกไป และหวังเหวียนก็สนับสนุนเขาในขณะที่เขาขยับตัวไปด้านข้างโดยไม่พยายามปลุกเขา หัวอีเฮาวางมือทั้งสองของเขาไว้ที่ด้านหลังของหมาเสี่ยวเถาอย่างรวดเร็วเขาเปิดใช้งานกระดูกวิญญาณของจักรพรรดินีน้ำแข็งและหัตถ์หยกลึกลับของเขาเพื่อขยายพลังวิญญาณของเขาในขณะที่เขากดมือลงบนหลังของนางและกระแสของไอสองสายก็ปะทุขึ้นขณะที่พวกมันส่งเสียงดังเสื้อผ้าของมาเซียวเทากลายเป็นไอทันทีในรูปของรอยฝ่ามือสองรอยที่หัวอีเฮาสัมผัสกับพวกมัน อย่างไรก็ตาม วันนี้แตกต่างจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ ตอนนี้เขาอยู่ในสภาวะสูงสุดแล้ว พลังวิญญาณของเขาพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และรัศมีที่กลายเป็นธาตุน้ำแข็งขั้นสูงสุด ได้ดูดซับคลื่นแห่งไฟ ที่พลุ่งพล่านนี้ ในเวลาเดียวกัน หมาเสี่ยวเถารู้สึกถึงคลื่นแห่งความเย็นที่ตอบสนอง หวางตงมาถึงด้านหลังของฮั่วอี้เฮาแล้ว เขาวางฝ่ามือไว้ด้านหลัง และบรรเทาภาระของฮั่วอี้เฮาด้วยการเพิ่มพลังเฮาตง พญาหงส์เพลิงอสูรยาวไม่ถึงเมตรตัวนั้น มีพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัว มันจะถูกปลดปล่อยออกมาง่ายๆได้อย่างไร ดูเหมือนว่ามาเซียวเทาจะยกแขนขวาขึ้น แต่การโจมตีของนางยังรวมถึง เจตจำนงของพญาหงส์เพลิงอสูร และความแข็งแกร่งที่น่ากลัวของทักษะทั้งสามทักษะ พญาหงส์เพลิง ฟีนิกซ์อัศนี และฟีนิกซ์แตกหัก ที่อยู่ในกระดูกวิญญาณแขนขวาของนาง แขนเสื้อด้านขวาของมาเซลเทาได้หายไป เผยให้เห็นแขนที่ไม่ทานของนาง นี่เป็นวิธีลับของโรงเรียนซือไหลเคอร์ การบีบอัดทักษะวิญญาณสามอย่าง ก่อนที่จะปลดปล่อยมันออกมา และมันก็เหมาะสำหรับมาเซียวเทา ซึ่งเป็นหัวหน้าวิญญาจารย์ ประเภทการโจมตี แม้แต่ตายเยาเหิงก็ไม่สามารถทำได้ ใครจากโรงเรียนสื่อไหลเคอร์จะง่ายกว่ากัน นี่คือพลังที่แท้จริงของมาเซลเทา ด้วยเหตุผลบางอย่าง หัวอีเฮารู้สึกแปลกๆ เมื่อเขาวางฝ่ามือลงบนหลังของมาเซลเทา หลังจากที่เขาประสบกับการเปลี่ยนแปลงของพลังวิญญาณน้ำแข็งและไฟ กับมาเซียวเทาก่อนหน้านี้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะพัฒนาความเข้ากันได้บางอย่าง มันเป็นเช่นนั้น ถ้าพลังวิญญาณที่ลุกไหม้ในร่างกายของมาเซลเทากำลังเรียกหาเขา แน่นอนว่าไม่ หัวอีเฮาอยู่ในความงุนงง นั่นเป็นเพราะเขารู้สึกคล้ายคลึงกันระหว่างเขากับหวางตง นั่นคือตอนที่ทั้งคู่ใช้ทักษะการหลอมรวมวิญญาณยุทธ ความรู้สึกของข้าในตัวเจ้า และความรู้สึกของเจ้าในตัวข้านั้น คล้ายกับตอนนี้มาก อย่างไรก็ตาม มาเสี่ยวเทาเป็นพญาหงส์เพลิง ในขณะที่เขาเป็นจักรพรรดินีน้ำแข็ง และเนตรวิญญาณ พวกเขาจะพัฒนาความเข้ากันได้ได้อย่างไร ถ้านางมีธาตุไฟ และเขามีธาตุน้ำแข็ง นี่มันก็แปลกเกินไป หมาเสี่ยวเถายังรู้สึกถึงสิ่งที่หัวอีเฮารู้สึกได้ นางรู้สึกว่ามันเข้มข้นยิ่งขึ้น นางสามารถระงับไฟชั่วร้ายที่กลืนกินนางได้ อย่างรวดเร็ว โดยใช้น้ำแข็งขั้นสูงสุด นางรู้สึกถึงความรักอย่างชัดเจน เมื่อน้ำแข็งเย็นไหลเวียนผ่านร่างกายของนาง ทำไมถึงเป็นแบบนี้ มันเป็นปัญหาเพราะนาง เริ่มจุดไฟอสูรซ้ำแล้วซ้ำเล่าหรือไม่ หมาเสี่ยวเถาก็งงงวยเช่นกัน เมื่อเปรียบเทียบกับสองครั้งที่ผ่านมา โดยที่หวยเฮาได้ปราบปรามไฟอสูรเพื่อนาง เขาทำเช่นนั้นอย่างกระตือรือร้นในครั้งนี้ เขายังอยู่ในสภาพสูงสุด หมาเสี่ยวเถาได้เริ่มต้นไฟอสูรของนาง โดยไม่ลังเล เพราะเขาอยู่ใกล้ๆ ระหว่างทางการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเริ่มเกิดขึ้น ระหว่างน้ำแข็งและไฟของพวกเขา ในขณะที่การเปลี่ยนแปลงแปลกประหลาดเหล่านี้เกิดขึ้น ระหว่างพวกเขา การแข่งขันแบบกลุ่มก็สิ้นสุดลง ในเวทีการแข่งขัน
เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ